อยากได้ลัคนาพฤษภบ้างค่ะ ราศีต่อไปคือราศีพฤษภนะครับ อย่าลืมว่าช่องดาวรู้ลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ดูราศี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาไปหักลบกับนักษัตรในคลิปแรกด้วยนะครับผม พฤษภเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ถึกทนทุย เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ ให้จำไว้ว่าครอบครัวที่ไม่มีเราเหมือนชาวนาที่ไม่มีควาย เพราะฉะนั้นไม่ได้แย่เลยเลย มีคุณค่าพฤษภส่วนมากเป็นคนกตัญญูมักจะรักพ่อรักแม่แล้วก็เอ็นดูคนในครอบครัวพี่น้องอ่ะก็คือช่วยเหลือหมดอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าไปได้ดี เนื่องจากว่าข้อที่หนึ่งคือราหูเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจก่อนว่าแม้ว่าเหนื่อยเนี่ยผลมันก็ออกมาดี แต่ไม่เหนื่อยเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผม ช่วงนี้ดาวพฤหัสเดินเป็นสุริยะพหะนำหน้าลัคนา แล้วก็โยกในบางเกณฑ์เข้ากับภพสหัชชะ ระวังอยู่สองเรื่องหนึ่งคือระวังเรื่องของสุขภาพตัวเองบางทีอ่อนระโหยเร็วแรงนะคนมันล้านะครับผม ข้อที่สองเลยคือเป็นเกณฑ์ที่ขยายกิจการลงทุนเพิ่ม ต่อเติมเพิ่มสร้างบ้านสร้างรถอะไรก็ว่ากันไปสำหรับใครที่ทำเป็นลูกจ้างหรือฟรีแลนซ์ก็ให้หางานเพิ่มเป็น influ ทำ เอฟ เอ เข้าวัดทวาทำบุญเสริมกำลังใจทุกกรณีนะครับผมผู้หญิงพฤษภเป็นผู้หญิงที่แอบติงต้องบวกกับประสาทแดกนิดๆอย่าลืมของหวานเดี๋ยวจะกลายเป็นพวกไบโพล่ากินได้สุดท้ายอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม